สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับตู้เชื่อม MIG สองระบบเชื่อมทั้งธูปและ MIG แบบไม่ต้องใช้แก๊สของยี่ห้อ Golden นะครับ การใช้งานนี่ง่ายเลยนะพี่อยากจะเชื่อมตรงไหนเล็งนิ้วชี้กดที่ปืนเท่านั้นเองนะครับอพอก่อนครับ ระบบที่สองนะพี่ เป็นระบบเชื่อมธูปนะครับไม่ต้องสลับสายอะไรเลยแค่กดปุ่มเปลี่ยนปรับระบบนะครับผม ก็สามารถเชื่อมธูปต่อได้เลยนะครับผม ทดสอบกับลวดสี่มิลนะพี่เส้นใหญ่เลย ไฟมาแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับ อ่ะพอก่อนครับ อุปกรณ์ในชุดนะพี่ที่แถมให้นะครับก็จะมีสายเชื่อมมิกแถมให้ยาวถึงสี่เมตรเลยสายเชื่อมธูปสายสายดินนะฮะลวดฟักคอคู่มือการใช้งานและหน้ากากกับแปรงเคาะมีให้พร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันครับ รอยเชื่อม MIG กับธูปนะครับผมสวยเลยส่วนวิธีการเชื่อม MIG นะพี่ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับของ Golden แปดร้อยตัวนี้ฝึกแป๊บเดียวก็เชื่อมได้นะครับ เราไปที่หน้าตู้นะพี่ เอ็ม เอ็ม เอ คือธูปเรากดปุ่มเปลี่ยนปรับระบบเป็น MIG นะครับผมอันตรงกลางเนี่ย เวลาใช้งานก็สายดินเข้าขั้วบวกเลยครับ ใส่ลวดด้านข้างนะพี่เดินลวดมากดปืนค้างนะครับใช้ง่ายนะครับผม อยากจะเชื่อมเหล็กตรงไหนนะพี่นะเราไปเล็งที่เหล็กตรงลวดเนี่ยแล้วเราก็นิ้วชี้กดที่ปืน แล้วเราก็เชื่อมลากไปตามรอยเย็บเลยครับผม นะครับผมใช้ง่ายนะครับมาดูรอยเชื่อมกันครับ โอเคเลยครับผมเหล็กบางก็เชื่อมได้นะครับผมบางหนึ่งมิล ลักษณะการเชื่อมจะเป็นการเชื่อมเดินแนวนะพี่เราไปเล็งที่เหล็กแล้วเราก็กดปล่อยกดปล่อยเท่านั้นเองนะครับผม พอครับผม เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ เหล็กบางหนึ่งมิลนะครับผม รอยออกมาสวยเลยครับมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวตู้เชื่อมกัน ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Golden นะครับเชื่อมได้ทั้ง MIG และธูปรุ่นแปดร้อยแอมป์แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้ครบเลย